ค้นคนครับวันนี้นะครับวันที่ 5 ตุลาคม 2567 นะครับผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรก้าวปัญญา สำราญเลิศตระกูล นะครับ ก็มาคุยกันครับเป็นเรื่องตัวเองนะครับ ความซวยนะครับ ในการที่เราใจดีนะครับ รักเด็กนะครับ ใจดีแจกคนนะครับความดีนะครับ ก็บางครั้งก็ถูกมองข้ามบางคนมีประวัตินะครับเลวร้าย นะครับ นะพฤติกรรมต้องดูด้วยว่าไอ้ความผิดพลาดครั้งนั้นนะเขาเนี่ยเกิดจากความเป็นจริงไหม ผมนะครับเมื่อประมาณ ปี 55 นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะผมพลาดนะครับ กับการถูกแบล็กเมล์นะครับต้องจำโทษไปถึง4 ปี 6 เดือนฟรีๆ ครับเราเป็นคนรักเด็กนะครับ ก็นะไม่ว่าเด็กชายเด็กหญิงผมรักหมดทุกคน นะครับผมถูกใส่ร้ายนะครับวางงานนะครับ ไม่ได้คนเดียวนะครับวางงานสร้างเด็กขึ้นมา2 คน นะครับกล่าวหากล่าวอ้างนะครับว่าพรากผู้เยาว์ เพื่อการอนาจารนะครับ แล้วผมก็สู้นะครับจ้างในความสู้หมดหลายหมื่นอยู่นะครับก็เป็นแสน นะแต่ตอนที่ ทางฝ่ายเด็กมานะครับขอ 5,000 ผมไม่ให้เพราะผมรับไม่ได้คดีพวกนี้นะครับคดีทางเพศผมรับไม่ได้ นะครับผมเป็นนักเลงคดีฆ่าคดีอะไรเคยติดคุกมานะครับผมก็ต้องโทษมาเลยมีประวัติ การต้องโทษมานะครับ อันนี้ก็นะครับก็สู้กันชั้นศาลผมไม่ให้นะครับ แต่เนื่องจากว่าผมเคยต้องโทษมานะครับคดีนะครับถ้าเราไม่มีการจบที่สน.ก็ต้องขึ้นศาล นะครับเสียเงินประกัน ใช้หลักฐานประกันตัวนะครับเสียเวลาก็เกือบ2 ปี นะครับตอนนี้มานะครับ อัยการ ให้ผู้พิพากษาแนะนำให้ไกล่เกลี่ยประนีประนอม นะได้จบความกันนะครับเรื่องได้จบง่ายๆนะครับทั้งที่ผมไม่ผิดผมบอกผมไม่ผิดผมไม่ได้กระทำผมสู้ นะครับแต่ศาลบอกเขาจบไปอ่ะยอมเสียเรียกร้องมา 20,000 ผมยอมเสียทั้งที่ว่าก่อนหน้านั้นทำไมผมไม่จบแค่ 5,000 เพราะสู้เอาความเป็นจริง สรุปนะครับไกล่เกลี่ยประนีประนอมผมเซ็นไปนะครับเซ็นไปเพื่อจบคดีทั้งอัยการ นะ โดยการแนะนำจากผู้พิพากษานะครับแล้วก็ทนายของผมเองบอกพี่ไม่มีปัญหาจบแล้ว เซ็นไปจบสุดท้ายผมโดนอัยการแทงหลัง การเซ็นของผมนะครับเป็นการมัดมือชกตัวเอง เป็นการยอมรับสารภาพ ว่ากระทำผิดในข้อหานะครับพรากผู้เยาว์เพื่อการอนาจาร นะครับผมโดนอัยการแทงหลังนะครับ ผู้พิพากษานะครับท่านก็ตกใจท่านศาลแนะนำให้จบแต่เจออัยการแทงหลังหาว่าผมผิด นะครับผมโดนต้องโทษไปนะครับตัดสินผมมานะครับ ในข้อหานะครับแล้วก็ ผมก็สู้นะครับสู้ผมไม่ประกันตัว นะครับ เขาตัดผมมาเยอะนะครับตัดผมมาตั้ง9 ปี 10 ปี ผมก็อุทธรณ์ฎีกาสู้นะครับก็เหลือปีหนึ่งในการชั้นอุทธรณ์ ผมนึกว่าจะจบแล้วผมก็ติดมาปีนึงแล้วก็กะจะออกได้นะครับ ไอ้การฟ้องผมอีกนะครับมันเล่นแรงนะครับทั้งที่อยู่ว่าเป็นคดียอมความกันแล้วนะครับไกล่เกลี่ยประนีประนอมและในความจริงผมไม่ได้กระทำ แต่การที่ว่าเด็กนะครับมันปั้นได้มันพูดมันสอนได้ ความซวยนะครับเรื่องที่เหี้ยแบบนี้ผมรับไม่ได้จริงๆอ่ะผมก็สู้นะครับถึงขั้นฎีกาแต่ฎีกาผมเขียนฎีกาเองส่งนะครับ ออกจากเรือนจำมา พลาดเวลาไม่ทันเวลา นะครับ แต่อัยการฟ้องผมตีกลับนะครับผมเลยต้องจำคุกจริงนะครับ4 ปี 6 เดือนนะครับอยู่ในเรือนจำทั้งที่ไม่ผิดคดีนี้เลย นะครับพอมาเป็นไปออกมานะครับเด็กที่สร้างภาพ2 คนตอนหลังมาพูดขอโทษเพราะว่าโดนแม่ นะครับแม่ ผู้ปกครองเนี่ยนะครับบังคับให้พูดตาม เนื้อหานั้นเพราะว่าเด็ก2 คนนั้นไปบันทึกตัวเป็นสาวแล้ว อีกคนหนึ่งไม่รู้เรื่องนะครับไม่อยู่ในเหตุการณ์แต่มาปั้นขึ้นมา2 คนว่าเป็นญาติกัน นะ เด็กบอกว่านะครับ ว่า ส่วนไอ้ตัวแม่ตัวผู้ปกครองมาพูดไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันได้ไงพอขึ้นศาลแล้ว นะครับศาลเขาเอาเนื้อหายิ่งผมไปเซ็นไก่เกลี่ยประนีประนอมกลายเป็นโง่นะครับว่ายอมรับในการ กล่าวหาในเนื้อหานั้นนะครับ หนูไม่เกี่ยวตรงนั้นไม่เกี่ยวได้ไงทำผมติดคุกฟรี นี่คือเรื่องจริง คนบางคนนะครับมีบาดแผลกับการเคยต้องโทษคดีความเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ย มันไม่ใช่ความเป็นจริง นะครับเดี๋ยวค่อยฟังต่อในคลิปที่2นะครับ